สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพาทำย้ายต้นมอนนะคะ อันนี้เป็นต้นสัก สี่ถึงห้า เดือนในกระถาง สาม นิ้วนะคะ อันนี้คือกระถางเล็ก สาม นิ้ว เราใช้กระถางไซส์นี้ในการปลูกตั้งแต่ต้นได้เลย อันนี้เป็นใบที่เสีย เสียเพราะว่าจับเขาแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ใบไปเกี่ยวกันเองกับต้นหักก็เลยตัดทิ้งนะคะ ส่วนใบใหม่ของเขายอดก็จะแข็งแรง ที่เห็นเขียวๆอันนี้เป็นยากันรานะคะ ก็คือใช้ copper เฉยๆ มันจะสีออกเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะ ก็คือเป็นยาพื้นฐานของยาป้องกันเชื้อราหรือกำจัดเชื้อราในไม้ใบใช้ได้แต่ว่าพอใช้แล้วใบเขาจะไม่ค่อยสวย เวลาเราจะใช้งานใบเนี่ย ก็ต้องเช็ดทำความสะอาด ต้นไม้ของทางร้านทุกต้นที่ส่งให้ลูกค้านะคะ เราจะอาบน้ำแต่งตัวให้แล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้นะคะ นั้นไม่ต้องกังวลค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูวิธีการย้ายกระถางมอนใหญ่ก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากให้สอนทำในขั้นตอนไหนหรือว่าย้ายไซส์ไหน ยังไงส่งข้อความมาบอกกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์แจ้งกันมาเลยก็ได้ เดี๋ยวถ้าแอดมีเวลาแล้วก็จะมาสาธิตให้เพื่อนๆชมนะคะ มีหลายท่านที่สอบถามเข้ามาที่ไม่มีความรู้พื้นฐานตรงนี้จริงๆในการปลูกต้นไม้ยินดีค่ะ ส่วนท่านที่เก่งแล้วมีอะไรดีๆแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูความสมบูรณ์ของอ่ามามาดูก่อนว่าเราจะย้ายใส่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ซึ่งขนาดกระถางเนี่ยไม่ค่อยมีผลอะไรก็คือแล้วแต่ว่าใครอยากจะได้ไซส์ที่เท่าไหร่เราก็เลือกกระถางตามไซส์ที่เราต้องการ จะเป็นกระถางเซรามิก กระถางพลาสติก ถุงพลาสติก หรือว่าเป็นภาชนะอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าเน้นว่าขอให้ระบายน้ำได้ดีนิดนึง ไม้ตัวนี้สามารถปลูกในดินได้ แต่ว่าขอให้เขาโตสักหน่อยนะคะ ถ้าปลูกในบ้านก็แนะนำเป็นวัสดุที่ไม่สกปรกเลอะเทอะเบาแล้วก็ทำความสะอาดง่าย แนะนำถูกสุดในประเทศเราก็คงจะเป็นกาบมะพร้าวสับ ซึ่งกาบมะพร้าวสับเนี่ยก็จะมีทั้งหลายขนาดทั้งสับเล็กสับกลางสับใหญ่ทั้งสับใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้ ถ้าจะใช้ก็จะใช้ในไซส์ที่เขาเกินปีขึ้นไปแล้วนะคะอ่าทีนี้เรามาดูกัน อันนี้เป็นกระถางไซส์ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เพื่อนๆที่เคยสั่งต้นของเราไปก็คงจะมีในไซส์นี้อยู่ ทีนี้มาดูมอนรากของต้นไม้ของเรานะคะ ก็คือดึงมาอย่างนี้รากเขาจะเกาะ ถ้า เรารีบย้ายรากเขาก็อาจจะไม่ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ในกระถางไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าเราไม่มีเวลา เราก็ทิ้งไว้ได้สักระยะหนึ่ง แต่เขาก็จะไม่ค่อยโตรากเขาก็จะแน่นกระถาง มะพร้าววัสดุปลูกที่เราใช้วันนี้จะเป็น เศษวัสดุเก่าที่ใช้ในการย้าย ไซส์อื่นๆมา เราก็จะเก็บวัสดุรวมไว้เดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะคะ ทีนี้อ่ะเราลองดูระยะ สังเกตนะคะ ถ้าเราปลูกลึกต้นเราก็จะเตี้ยลงไป ถ้าเราปลูกสูง ต้นเราก็จะสูงขึ้นมาทีนี้ส่วนตัวของทางร้านเนี่ยจะชอบปลูกลึกนิดนึง เพราะว่าบางทีไม่ได้มีเวลาย้ายนะคะ นี่เราก็จะลองก้น ด้วยมะพร้าวสับที่ระบายน้ำดีแล้วก็ตั้งไป นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวจะเอียงให้ดูนะคะ ก็กบลงไปปกติ ส่วนตัวแล้วชอบที่จะใส่ปุ๋ย ลงไปเลย ในชั้นล่างนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ย ออสโมโคส จะใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยข้างล่าง เพราะนั้นบางต้นที่ส่งให้ลูกค้าถ้าไม่เห็นปุ๋ยโรยด้านบนไม่ต้องห่วงค่ะ มันจะอยู่ข้างล่างเราจะใส่ไปให้ นะคะ กดเบาๆมือเพื่อให้ค้ำต้นไว้ให้วัสดุปลูกแน่นสักนิดนึง นี่เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เอง ถ้าเราอยากได้สองต้นในกระถางเดียวกัน เราอาจจะใช้ไซส์กระถางที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ หรือว่าเราจะปลูกเบียดลงไป ขยับตรงนี้ไปนิดนึง แล้วก็วางคู่ แล้วก็เบียด ถ้าใครอยากให้สาธิตปลูกสองต้นในกระถางเดียวกัน ยังไงส่งข้อความมาหรือว่าคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ